ผลบวกของจำนวนคี่ 3 จำนวนเรียงกันน้อยกว่า 114 โจทย์ให้หาว่าจำนวนมากที่สุดเท่ากับเท่าใด เรามีวิธีคิดอย่างนี้นะครับ เราให้ 3 จำนวนนะให้จำนวนที่น้อยที่สุดเป็น a ดังนั้นจำนวนถัดไปก็จะเป็น a บวก2และ a บวก4ตามลำดับ โจทย์บอกว่าผลบวก ดังนั้นเรานำจำนวนทั้ง 3 เอามาบวกกัน น้อยกว่า 114 เมื่อเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้แล้ว ให้เราแก้สมการ a มี 3 ตัวบวกกันได้ 3a 2 กับ 4 เป็น 6 ย้าย 6 ไปลบ 114 เหลือ 108 แสดงว่า a เนี่ยต้องน้อยกว่า 36 โจทย์ให้หาจำนวนที่มากที่สุด จำนวนที่มากที่สุดที่น้อยกว่า 36 ก็คือ 35 ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ 1 นะครับ